ขณะนี้ทุกคน อยู่ในเกม Pokémon Brilliant Diamond and Shining Pearl เมื่อเราลงมาจากห้อง นะเราจะได้ยินจากทีวีเรื่องการค้นพบเกียโดสสีแดงในทะเลสาบ ทำให้เพื่อนของเรานั้นรีบมาตามเราเพื่อไปสำรวจทะเลสาบ เมื่อไปถึงพวกเราจะได้พบกับชายแก่กับหญิงสาวที่อยู่ริมทะเลสาบ พวกเขานั้นเหมือนไม่เจอในสิ่งที่ต้องการแล้วรีบร้อนกันกลับไปนะจนลืมกระเป๋าทิ้งเอาไว้ พวกเราสงสัยกันมากจึงเข้าไปสำรวจแต่ความโชคร้ายนั้นทำให้เจอโปเกมอนเข้ามาจู่โจม ทั้งสองไม่รู้จะทำยังไง จึงรื้อค้นกระเป๋าเพื่อหาทางรอด และได้ค้นพบกับโปเกบอลที่บรรจุโปเกมอนเอาไว้ ทั้งสองจึงได้ต่อสู้ร่วมกับโปเกมอนในโปเกมอนจนเอาชนะมาได้ ด้วยความรู้สึกผิด ทั้งสองจึงเอากระเป๋ามาคืน พร้อมกับบอกสิ่งที่เกิดขึ้น ชายแก่ไม่ได้ว่าอะไร และแนะนำว่าตัวเองน่ะชื่อโรแวน นะกำลังวิจัยเกี่ยวกับโปเกมอนอยู่ เขาได้ให้โปเกมอนกับเรา โดยแลกกับการที่ให้เราเดินทางเก็บข้อมูลโปเกมอนให้กับเขา เราสองคนจึงได้ขอทางบ้านเพื่อออกเดินทาง โดยทั้งสองเนี่ยมุ่งเป้าสู่โปเกมอนลีก แต่ก่อนหน้านั้นจะต้องเอาชนะยิมต่างๆทั้งแปดยิมให้ได้ซะก่อน เพื่อนของเราด้วยความอยากลองวิชา จึงท้าเราสู้ แต่ก็ได้พ่ายแพ้ไป ทำให้เพื่อนเนี่ยอยากจะเก่งขึ้น จึงรีบออกเดินทางออกไปก่อนโดยไม่รอเรา เราจะได้เรียนรู้กับหลานสาวของดอกเตอร์โรแวนเกี่ยวกับการเก็บข้อมูล แล้วจึงออกเดินทางเพื่อไปยังยิมแรกเพื่อเก็บสะสมเหรียญตรา เราได้เดินทางลอดใต้ภูเขาจนไปถึงหน้ายิม แต่คนเฝ้ากลับบอกว่าหัวหน้ายิมโลกไม่อยู่ เขาได้ลงไปในเหมืองให้เราตามไปดู เราจึงลงไปตามทางที่บอก และได้เจอหัวหน้ายิม และได้ต่อสู้กันในที่สุด เมื่อเอาชนะมาได้และได้เหรียญแรกมาแล้ว เราจึงได้ออกเดินทางไปยังยิมต่อไป ระหว่างทางเราได้ผ่านหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยดอกไม้และกังหันลมผลิตไฟฟ้า ที่นี่เราได้เผชิญหน้ากับแก๊งกาแล็กติก ที่กำลังพยายามขโมยกระแสไฟฟ้า เราจึงเข้าขัดขวางเอาไว้ หลังจากช่วยชาวบ้านไว้ได้ เราก็ออกเดินทางต่อไปยังยิมต่อไป ซึ่งหัวหน้ายิมเป็นสาวขี้เล่น ผู้ใช้โปเกมอนพืชที่จะมาสู้กับเรา เมื่อเอาชนะและได้เหรียญตราที่สอง เราออกเดินทางต่อ ซึ่งขณะที่เดินทางเราจะได้เจอสาวงามผู้ลึกลับนามซินเทีย ที่เข้ามาถามเรื่องงานที่เราช่วยด็อกเตอร์โรแวน ซึ่งเราก็ตัดสินใจซื้อจักรยาน แต่ลุงเจ้าของคนขายเนี่ยดันถูกพวกแก๊งกาแล็กติกเอาตัวไป เราเลยต้องบุกไปที่ตึกของพวกมันและช่วยลุงออกมา จนได้จักรยานมาในที่สุด เราขี่จักรยานผ่านเส้นทางจักรยานเพื่อไปยังเมืองต่อไป เราตัดสินใจตัดผ่านเทือกเขาโคโรเนตเพื่อย่นระยะทางในเทือกเขานี้ เราจะได้พบกับชายประหลาดที่เอาแต่พูดเรื่องการกำเนิดของภูมิภาคชินโอ เมื่อเราทะลุผ่านเทือกเขามาได้ เราดันจับโปเกมอนที่กำลังวิ่งเล่นไปมาได้ หญิงสาวที่เป็นเจ้าของจึงมาขอบคุณเรา และให้เราเนี่ยลองไปหาที่สถานจัดงานประกวดโปเกมอน เพราะเธอเนี่ยเป็นกรรมการอยู่ที่นั่น เมื่อเรามาถึงสถานที่จัดงาน เราก็ต้องตกใจเมื่อได้เจอกับแม่ของเราเองคุยอยู่กับหญิงสาวคนนั้น และเราก็ได้รู้ว่าแม่ของเรานั้นเคยเป็นคนชนะการประกวดโปเกมอนมาก่อน และแม่ยังแนะนำให้เราลองลงประกวดดูแถมยังให้ชุดมาเสร็จสรรพ เราก็บ้าจี้ตามแม่ลองลงประกวดดู แต่ด้วยความฟลุกหรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็สามารถเอาชนะมาได้ แม้จะเป็นระดับมือใหม่ก็ตาม หลังจากออกจากงาน เราก็เดินทางไปเมืองถัดไปไปสู้กับยิม หลังเอาชนะยิมออกมาได้ เราจะได้เจอกับหลานสาวของด็อกเตอร์ ที่มาบอกว่าโปเกเด็กนั้นโดนขโมยไปโดยแก๊งกาแล็กติก เราจึงไปทวงคืนมาโดยการบุกถล่มแก๊ง ในเมืองนี้ หลังจากนั้นเราก็จะเดินทางไปอีกเมืองสู้ยิมเสร็จแล้วก็เดินทางต่อ ระหว่างทางเราจะได้เจอกับเพื่อนของเราที่มาท้าสู้ ซึ่งเราก็สามารถเอาชนะเพื่อนได้อีกครั้ง เพื่อนจึงออกเดินทางเพื่อฝึกฝีมืออีกครั้ง เราจะได้เดินเล่นในสวนซาฟารีจับโปเกมอนแล้วจึงออกเดินทางต่อ แต่ในระหว่างทางเราดันไปเจอฝูงโปเกมอนขวางทางเอาไว้ แต่ก็ได้ซินเทียเอาของมาให้ช่วยเปิดทาง ซินเทียเลยวานให้เราเอาของไปให้กับคุณย่าของเธอหน่อย เนื่องจากเราจะต้องผ่านทางนั้นพอดี ขณะที่เราผ่านหมู่บ้านที่มีซากโบราณสถานอยู่ เราก็พบเข้ากับแก๊งกาแล็กติกที่กำลังจะระเบิดโบราณสถาน เราจึงเข้าไปขัดขวางเอาไว้ แต่พวกนั้นก็เหมือนจะได้ของที่ต้องการไปแล้ว เราจึงได้รู้จากคุณย่าของซินเทียที่เราเอาของมาให้ เกี่ยวกับตำนานของโปเกมอนมายา ตอนออกจากซาก เราจะเจอกับชายที่พูดเกี่ยวกับการกำเนิดภูมิภาคชินโอ มาแนะนำตัวว่าชื่อไซรัส มาพูดกับเราเกี่ยวกับการสร้างโลก ซึ่งเขาเนี่ยต้องการสร้างโลกขึ้นมาใหม่ เราเลยเอาเรื่องนี้มาบอกกับซินเทีย ซึ่งเธอก็ขอให้เราไปที่ห้องสมุดเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมให้หน่อย เราจึงเดินทางไปสู้กับยิงต่อไป ซึ่งอยู่ที่เมืองเดียวกับหอสมุด ระหว่างทางเราก็ได้เจอเพื่อนเราอีกครั้ง และก็ได้สู้กัน เราก็ยังเอาชนะได้อีกครั้ง ภายในหอสมุด เราจะเจอเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานแห่งท้องทะเล ซึ่งเกี่ยวกับโปเกมอนมายาสามตัว แต่ในระหว่างหาข้อมูล เราจะเจอกับเพื่อนเราที่มาเรียกให้ไปเจอกับด็อกเตอร์โรแวน ซึ่งด็อกเตอร์กำลังทำการวิจัยเกี่ยวกับพลังงานที่เกิดจากการพัฒนาร่างของโปเกมอน แต่โปเกมอนในตำนานนั้นไม่เคยพัฒนาร่างเลย ด็อกเตอร์อยากรู้เรื่องนี้ จึงให้เราสามคนออกค้นหาโปเกมอนมายาทั้งสามจากสามทะเลสาบของชินโอ แต่ตอนนั้นเองก็มีการระเบิดขึ้นที่ทะเลสาบ เราจึงได้รีบเดินทางไปที่ทะเลสาบและได้รู้ว่าแก๊งกาแล็กติกได้ออกจับตัวโปเกมอนมายาทั้งสามไปแล้ว เราตัดสินใจไปช่วยโปเกมอนมายาโดยการบุกตึกศูนย์บัญชาการใหญ่ของแก๊ง ซึ่งเราสามารถช่วยโปเกมอนออกมาได้ แต่แก๊งกาแล็กติกก็สามารถสร้างโซ่แดงจากพลังของโปเกมอนทั้งสามได้แล้ว และกำลังจะเอาพลังนี้ไปทำอะไรบางอย่างที่ยอดเขาโคโรเนต เราจึงได้มุ่งหน้าสู่ยอดเขาโคโรเนตที่ตั้งของวิหารของโปเกมอนในตำนาน บนนี้เราจะได้รู้เรื่องเกี่ยวกับพลังของโซ่แดงที่เอาไว้บังคับโปเกมอนในตำนานให้ทำลายล้างโลกใบนี้ แต่เราก็สามารถขัดขวางได้สำเร็จด้วยความช่วยเหลือของโปเกมอนมายาทั้งสาม หลังจากจบเรื่องราว เราก็ได้เดินท้าทายโปเกมอนลีกปะทะจตุรเทพ และได้เป็นแชมเปี้ยนโปเกมอนลีกในที่สุด และแล้วการเดินทางของโปเกมอน Brilliant Diamond and Shining Pearl ก็ได้จบลงนะแล้วมารอลุ้นกันครับว่าผม Mao4K Gamer จะมาเล่าเรื่องของเกมอะไรเป็นเกมต่อไป